สักหน่อยครับผมเรียกว่าปิดฉากอย่างสวยงามนะครับผมกับงานคอนเสิร์ต WORLD TOUR ของสี่สาววง BLACKPINK นั่นเองครับซึ่งจัดขึ้นที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นั่นเองครับเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งงานนี้นะฮะหลายคนจับตามองครับว่าหลังจากนี้นั้นในส่วนของ BLACKPINK นั้นจะเดินหน้าต่อกันอย่างไรติดตามกับคมRecap ดีกว่าฮะอย่างที่แฟนๆ BLACKPINK นะฮะทราบกันดีครับผมสำหรับงาน WORLD TOUR ครั้งนี้นะฮะกับ BLACKPINK WORLD TOUR Born Pink นั้นนะครับจัดขึ้นเนี่ยยาวนานถึง 11 เดือนเลยทีเดียวครับผมซึ่งจัดขึ้นใน 34 เมืองด้วยกันครับจำนวนทั้งหมดเนี่ย 66 รอบ แล้วก็ปิดท้ายกันที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ฮะซึ่งเป็นจุดต้นกำเนิดของ BLACKPINK นั่นเองครับและสำหรับการปิดฉาก WORLD TOUR ครั้งนี้ของสี่สาววง BLACKPINK นะฮะจัดขึ้นที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ครับโดยให้ชื่อว่า BLACKPINK WORLD TOUR Born Pink Final in Seoul นั่นเองฮะและแน่นอนครับว่าคนไหนนะฮะที่ไปคอนเสิร์ตปิดฉาก WORLD TOUR ของ BLACKPINK ครั้งนี้นะครับก็ต้องได้รับความประทับใจไปอย่างมากเลยทีเดียว โดยในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับทั้งสี่สาวนั้นได้ปล่อยของอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตครับที่มีการเรียบเรียงอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด การแสดงราวกับยกโคเชล่าเวทีระดับโลกนั้นมาไว้ แล้วก็ทีมงานแดนเซอร์นะครับทั้งทีม YGX และก็ทีมระดับโลก รวมไปถึงการรังสรรค์เอฟเฟกต์และก็โปรดักชันที่อลังการเหนือความคาดหมายของหลายๆคนนะฮะที่ไปชมกันในครั้งนี้อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะฮะเหล่าสาวๆนั้นยังกล่าวถึงพวกเธอและก็ขอบคุณแฟนคลับครับที่มาร่วมกิจกรรมในการปิด WORLD TOUR ครั้งนี้ เรียกว่าจบอย่างสมบูรณ์แบบครับและแน่นอนครับว่าหลายๆคนนั้นนะฮะคงจะโฟกัสกันที่สาวลิซ่า BLACKPINK นะครับหรือว่าลิซ่าลลิสามโนบาลนั่นเองครับอีกหนึ่งสาวไทยนะฮะที่ไปโกอินเตอร์อยู่ต่างประเทศครับซึ่งครั้งนี้นะฮะเธอก็ได้กล่าวก่อนจบคอนเสิร์ตอีกด้วยครับว่าเราอยู่ด้วยกันมา 2,596 วันแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่มีชาวบลิงค์นั้น พวกเราคงทำอย่างนี้ไม่ได้ และแม้ว่าอากาศจะดีหรือไม่ดีก็ต้องขอบคุณมากๆ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอ และก็ขอบคุณที่ทำให้ช่วงวัย 20 ปีของฉันนั้นเปล่งประกายอย่างมาก และนี่แหละฮะก็คือข้อความจากสาวลิซ่านั่นเองครับทำให้หลายคนนั้นนะฮะจับตามองเอ๊ะในเรื่องของสัญญาหลังจากนี้สำหรับ BLACKPINK นั้น และก็ลิซ่าเองจะอยู่ต่อหรือไม่อย่างไรครับ ซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับทางต้นสังกัดอย่าง YG นั้น น่าจะออกมาแถลงการให้รับทราบกันครับ ซึ่งหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับเรื่องไม่คมนั้นพี่ปีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ